บรรยากาศตีนเขา ทางขึ้นสวนขึ้นไฮ่ เริ่มต้นที่ สับปะรดค่ะ สับปะรดนครนายก ต้นทุเรียนค่ะ สวนเราเป็นสวนผสมจ้ะ สวนผสม สับปะรด อ่า ต้นหูกระจงที่มาปลูกคราวที่แล้ว ต้นใหญ่เลยค่ะ ตอนแรกทรงสิตายละ บ่ได้ลงดิน หากมันลงดินก่อน พอหากมันลงดินก่อนแล้วบัดนี้อัน บ่ได้มาปลูก เหมือนว่ามันไปบ่ได้ หากมันขด มันก็เลยทรงสิตายใบหล่น ใบหล่นบักหลายหนึ่ง พอดีมาทันก็เลยฟ้าวมาเอาลงก่อน ต้นทุเรียน ปลูกยากยากตัวพี่น้องทุเรียนน่ะ สวนปลูกทุเรียนหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ทุเรียนก็ยังหลายสายพันธุ์หลากหลาย อืม อันนี้บักนาวค่ะ บักนาวทูนเกล้า อันนี้อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดก็มีสองสายพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็ทุเรียน ทุเรียนหลายสายพันธุ์เลย เคยเห็นบ่บักสับปะรดสองจอมพี่น้อง นี่บักสับปะรดสองจอม บ่หวงพันธุ์นะจ๊ะ พันธุ์นครนายกบ่หวงพันธุ์ มีผู้ใดอยากได้ไปปลูกบ่ อันนี้อะโวคาโดค่ะ พันธุ์บูเจ็ตค่ะ กินแล้วมันแซ่บก็เลยเอามาลงปลูกค่ะ อันนี้ก็พันธุ์บูเจ็ต จะว่าสิรอดบ่ เป็นกีซีอยู่ มะพร้าว มะพร้าวก็มีสองแบบ แต่บ่ฮู้ว่าเขาสิว่าสองสายพันธุ์หรือเปล่า มันก็คงสายพันธุ์เดียวแหละ สายพันธุ์บักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนบักขนุน บักขนุนก็มี สามสี่สายพันธุ์ค่ะ ปลูกไว้สี่สายพันธุ์ อ่า จำได้มีแดงสุริยา มีอัน ยังหลายอย่างจำบ่ได้อีกละ เออ อันนี้ กล้วยค่ะ กล้วยก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ อันนี้กล้วยคัง กล้วยคังสายพันธุ์มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้นำว่าบ่เตี้ยค่ะ นำว่าสูง ข่า ข่านี่ก็ตัดหน่อขายเรื่อยๆ ตัดกินเรื่อยๆค่ะ เป็นข่าแดง ข่าแดงมันจังกินแซ่บเนาะ ข่าแดงมันเผ็ดๆหน่อย มันก็สิกินแซ่บ บักสีดาใหญ่ บักสีดาใหญ่นี่ออกลูกตลอดปีจ้ะ ออกลูกตลอดปีเลย ทั้งปุ่นเป็นกล้วยหอม บ่แม่น อันนั้นเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่ส่วนอันนี้เป็นกล้วยหอม กล้วยหอมเพราะมันหัดแรงแล้วมันก็ข้อหักกันล่ะค่ะ อันนี้ ทุเรียน พวงมณีค่ะอันนี้ ชะอมแล้วก็มี ชะอมนี่ มันจริงๆชะอมมันมีหลายสายพันธุ์ค่ะมันมีสองสายพันธุ์ให้เลือกมันจะมีชะอม แบบก้านน้อย เป็นชะอมโบราณแล้วก็ชะอมเกษตรจะเป็นก้านใหญ่ ซึ่งเขาเลือกชะอมเกษตร แต่ว่ากินคือกันหอมคือกันค่ะ อันนี้ทุเรียน ทุเรียนตอนกิ่งพันธุ์ใหญ่ สวรสค่ะ อันนั้นต้นสวรส ปักใหญ่เลย อันนี้ต้น เลมอนค่ะเลมอนจากสวนแม่นวลจันทร์ออกหน่วยเยอะเลยคุณนะ ออกหน่วยเยอะเลย นี่พุ่มสวรส ออกแต่พุ่มออกแต่ใบสงสัยสิได้กินใบนี่แหละเจ้าค่ะ อันนี้ ต้น ต้นอย่างพี่น้องจำได้บ่ ต้นจำปาดาค่ะสายพันธุ์จากปักใต้ นะทุเรียนต้นใหญ่บ่พี่น้อง อันนี้ขนุนซึ่งยังบ่หูสายพันธุ์ เดี๋ยวถ้ามันออกลูกพุ่นละจังสิหูว่าสายพันธุ์หยัง ได้พันธุ์หยังมาก็มาลงเรื่อยๆค่ะ มองใดมีดินมองใดมีพื้นที่ก็ลงเมิดคนลง คนปลูกเพิ่นมันปลูก อันออกดอกอยู่นี่พี่น้องฮู้บ่ว่าต้นอีหยัง ต้นไม้โบราณค่ะ อันนี้ต้นบักค้อมค่ะต้นบักค้อม เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าเนาะ